ประเพณีลอยเรือหรืออารีปาจั๊ก เป็นประเพณีที่สำคัญที่สุดของชาวอุรักลาโวย ซึ่งจะจัดขึ้นปีละสองครั้งคือ วันขึ้น สิบสี่ ค่ำ สิบห้า ค่ำและแรมหนึ่งค่ำของเดือนหกและเดือนสิบเอ็ดตามจันทรคติ
ทุบแป้งอะไรทำขนมเหนียวมั่งขนมมั่ง พออีกหนึ่งวันจะถึงวันพรุ่งนี้ถึงนะวันนี้ทุกอย่างต้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พอถึงวันงานปุ๊บ ไปที่ทวด พอไปตั้งทวด จะมีขนมข้าวเหนียวแล้วก็มีไก่ ทำแกงแล้วก็ไก่ดิบด้วยแล้วก็จะมีข้าวเจ็ดสี ข้าวเจ็ดสีสำคัญนะ ตั้งให้ครบเจ็ดสีเลย ตั้ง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 เวียนแล้วก็จะตรงกลางที่สำคัญที่สุดก็คือสีขาวจะตั้งตรงกลางเลยรอบๆให้ครบเจ็ดสีแล้วก็มีไก่ดิบตั้งข้างๆแล้วก็มีหมากพลู แล้วก็เชิญโต๊ะมา พอเชิญโต๊ะให้มาพอโต๊ะมาปุ๊บ จะบอกว่าโต๊ะมาแล้วนะโต๊ะหมอทำพิธีจะโต๊ะมาลงมาแล้ว ลูกบ้านนั่งนิ่งๆ โต๊ะหมอเขาจะดูเขาจะเรียกขออนุญาตบอกว่าโต๊ะ ผมมาทำมาขอขมาโต๊ะนะตอนนี้ให้โต๊ะกินให้เรียบร้อยที่ทวดนะเดี๋ยวผมจะขอไปจัดงานที่ เวที วันแรก วันสมมติว่าวันนี้วันทวดใช่ไหม
ค่ะ
ทำทวดเสร็จแล้วกลางคืนตอนตอนเช้าตอนเช้าจะเข้าป่าไปตัดไม้เสาเอกก่อน เสาเอก แล้วก็นางนางรำจะต้องเตรียมด้วย พวกมุโซก็ต้องเตรียมด้วย พวกผู้ชายเข้าไปป่าไปตัดไม้เสาเอกออกมาปุ๊บ มาตั้ง อีกทีมอีกทีมหนึ่งไปขออาดังไปตัดไม้ระกำจะมีสองทีมแล้วไปตัดนะแยกกัน มาตัดไม้แล้วก็ มาฉลอง พวกนางรำต้องมาฉลองที่ไม้ที่ไม้เขาเรียกไม้เสาเอกเมื่อกี้
เมื่อขบวนไม้ระกำที่ทำการวนเกาะกระ เห็นเสาเอกตั้งเสร็จแล้ว จึงนำเรือมุ่งหน้ามายังบริเวณหน้าเวทีจัดงาน และทำการแห่ไม้ระกำรอบเวทีสามรอบ ก่อนที่จะนำไปประกอบเรือที่บริเวณหน้าป้ายชื่อโรงเรียนบ้านกอหลีเป๊ะ ช่างต่อเรือจะดำเนินการต่อเรือจนเสร็จก่อนพลบค่ำ ก็จะแห่เรือไม้ระกำมาทำพิธีบริเวณไม้เสาเอก โต๊ะหมอก็จะทำพิธีเสี่ยงทายแล้วก็บรรเลงการรำมะนารอบเรือไม้ระกำ วันสุดท้ายของการจัดงานประเพณีลอยเรือ ชาวอุรักลาโวยจะตัดไม้แล้วมาต่อเหมือนไม้กางเขนจำนวนเจ็ดอัน แล้วตั้งขบวนแห่นำด้วยลองเงงและดนตรีชาวบ้าน แห่จากชุมชนอุเซนมายังบริเวณไม้เสาเอก พอตกค่ำชาวอุรักลาโวยแต่ละครัวเรือนจะนำน้ำใส่โอ่งเซรามิกมาวางบริเวณไม้กางเขน จากนั้นโต๊ะหมอก็ได้ทำพิธีทำน้ำมนต์ และให้ชาวอุรักลาโวยมาอาบน้ำเพื่อสะเดาะเคราะห์ ประเพณีลอยเรือจึงเป็นประเพณีที่สำคัญที่สุดของชาวอุรักลาโวย
ต้องทำเพราะว่าทำแล้วจะสะดวกดีสบายกับคนเรา ทุกคนจะสบายดี
ก็คือมันเป็นแบบช่วย
เหมือนกับว่าอ่าใช่
ปัดเป่าสิ่งไม่ดี
อ่าใช่เอาสิ่งไม่ดีเอาไปแล้วก็เอาแบบความดีมา อย่างนั้นเลย คือสนุกนี่ชอบทุกคนชอบเวลามีเรือแล้วก็ชอบ